ครับ อี พี นี้เรามาชมวัตถุมงคลที่หายากอีก ชิ้นหนึ่งนะครับผมหรือว่าอีกองค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือพระปิดตานะครับผมพระปิดตากรุวังหน้านะครับ พิมพ์สองหน้านะครับพี่น้องครับพิมพ์สองด้านก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับคือปิดตากรุวังหน้านะครับผม องค์นี้ผม ไม่ได้ลงเพื่อเพื่อมา <laughs> ทำการโปรโมท ขายหรือว่าให้บูชานะครับอันนี้ผมมานำเสนอนะครับผมอย่างที่ว่านะครับองค์ไหนที่ผม อยากจะแบ่งปันผมก็แบ่งปันได้นะครับผมองค์ไหนที่แบ่งปันไม่ได้ผมก็ไม่แบ่งปันนะครับพี่น้องครับ องค์นี้ผมเก็บมาจากปู่ฤาษีท่านหนึ่งนะครับผมอยู่นี่แหละครับอยู่ไม่ไกลจากขอนแก่นนี่แหละครับผม ท่านได้เมตตา ให้ผมมานะผมได้เช่าหาบูชาจากท่านมานะครับพี่น้องครับก็เลยเก็บไว้ไม่ไม่อยากจะขายไม่อยากจะแบ่งปันให้ใครได้บูชาต่อนะครับผมก็ถือว่า เป็นความเมตตาของท่านที่ได้ สงสัยท่านจะรักแหละครับท่านถึงได้มอบให้นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ามอบให้ฟรีนะครับผมก็ได้เช่าหาบูชาแลกเปลี่ยนกันมาเพิ่มเติมก็มีนะครับผม พุทธศิลป์สวยงามนะครับเป็นพระปิดตายุคของกรุวังหน้านะครับผมเป็นพระปิดตาที่โอ้โห ผมดูแล้วเป็นพระปิดตาที่ถูก ถูกต้องทุกจุดนะครับผมคำว่าถูกต้องก็หมายความว่าพิมพ์ทรงนะครับผมพิมพ์ทรงถูกต้องแล้วก็ เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับผมถูกพิมพ์แล้วก็ถูกเนื้อด้วยนะครับในส่วนตัวนะครับผมท่านใดจะ ดูยังไงก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมผมดูนะครับผมผมดูผมพ่อผมก็มีครูบาอาจารย์นะครับที่สอนให้ดูนะครับผมได้ ศึกษาเราเรียนจากครูบาอาจารย์มาก็พอสมควรนะครับผม ก็พอก็พอสมควรในเรื่องการดูเนื้อหามวลสารไม่ว่าจะเป็นพระผงพระว่านหรือว่าเหรียญคณาจารย์หรือว่าโลหะต่างๆนะผมก็มีความรู้พอสมควรก็ศึกษากับ เครื่องรางของขลังนะครับผมมา วัตถุมงคลมาก็ สามสิบกว่าปีนะครับผมผมได้ศึกษามาไม่ไม่น้อยนะครับพี่น้องครับสามสิบกว่าปีตั้งแต่เป็นวัยรุ่นต้นนะครับ ครับผม ก็อารัมภบทมายาวนะครับผมเป็นพระปิดตา พิมพ์ทรงนะครับผมกรุวังหน้าพิมพ์สองหน้า เนื้อ เนื้อออกผงครับผมออกผงว่านผงว่านคงมีมวลสารหลายอย่างนะครับถ้าเป็นกรุวังหน้า มวลสารก็ไม่แตกต่างจากพระสมเด็จนะครับผมกรุวังหน้านะครับผม ครับเป็นมวลสารเดียวกันชนิดเดียวกันแต่มีความแตกต่างคือ องค์นี้พิมพ์นี้เป็น มีปิดทองคำเปลวด้วยครับปิดทองคำเปลวนะครับผม ทองคำเปลวเราจะดูได้ง่ายๆครับว่าเก่าถึงยุคไม่ถึงยุคหรือไม่ถึงยุคถึงถึงยุคครับลิ้นพันแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเก่าถึงยุคนะครับผมถึงยุคกรุวังหน้านี่เป็นร้อยปีนะครับต้องดูทองคำเปลวนะครับผม ดูทองคำเปลวจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อวยพระตัวเองนะครับมันก็จริงนะครับผม ถ้าทองคำเปลวเก่าถึงยุคมันทองคำเปลวจะไม่ออก สีเหลืองอร่ามนะครับจะไม่สุกนะครับผมจะมีการซีดจะมีความซีดๆจะไม่สุกเหลืองอร่ามนะครับจะ อาจจะสีออกซีดๆจางๆหน่อยนะครับเนี่ยบางจุดก็จะออกเป็นสีออก ออกแดงๆอมแดงๆนิดๆนะครับแดงๆเก่าๆจะไม่เปล่งปลั่งนะครับเหมือนกับทอง สดๆที่เราซื้อมาแปะพระปิดพระเหมือนปัจจุบันนะครับพี่น้อง ทองคำเปลวในยุคก่อนนะครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อหามวลสารทุกซอกทุกมุมก็จะมีความเหี่ยวความแห้ง นะครับเราต้องดูนะครับว่าความเหี่ยว ได้หรือเปล่านะครับผม การเหี่ยวการการยุบของมวลสารนะครับของว่านของมวลสารก็จะบ่งบอกถึงกาลเวลานะครับผม ในสภาพการเหี่ยวตามร่องตามหลืบต่างๆก็จะมี การงอกทับถมของมวลสารต่างๆนะครับทับถมของมวลสารต่างๆขึ้น ประปรายตามร่องตามหลืบต่างๆนะครับพี่น้องครับแต่โดนสัมผัสมือเรามันจะมีความฉ่ำด้วยนะครับ ถ้าจับไปนานเหมือนกับพระสมเด็จแหละครับถ้าจับไปนานก็จะมีความความฉ่ำไปด้วยนะครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ เหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับผมพระที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยๆปีนะครับ กรุวังหน้าครับสวยสดงดงามมาก พระปิดตาต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ นักสะสมชอบ แสวงหากันนะครับผม ส่วนมากคนจะชอบแสวงหากันเพราะว่าเป็นพระที่ เด่นไปทางทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เมตตาค้าขายแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมต้องยกให้นะครับ ครอบจักรวาลก็ว่าได้นี่ครับ มาดูอีกด้านนะครับ มาดูอีกด้านนะครับผม ลักษณะก็คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าด้านไหนเป็นด้านหน้า หรือว่าเป็นด้านหลังครับผมแต่ คงเป็น <laughs> ต้องดูเอานะครับผมแล้วแต่เรานะครับจะห้อยยังไงนะครับจะอัดเลี่ยมกรอบยังไงจะเอา ด้านไหนไว้ด้านหน้าจะเอาด้านไหนไว้ด้านหลังก็แล้วแต่เรานะครับ ขอให้เป็นพระแท้ก็พอใจนะครับผมก็สุดยอดถือว่าท่านมีบุญวาสนาผมได้ครอบครองผมมีองค์เดียวนะครับผมบอกตรงว่า <laughs> นี่ครับพระปิดตากรุวังหน้านี่ผมมีองค์เดียวนะครับผมผมชอบชื่อนะครับผม คือผมได้ศึกษาครับผมศึกษาจากครูบาอาจารย์ก็หลายหลายท่านนะครับได้ เล่าให้ฟังนะครับผมไม่ไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวจะว่าเป็นนิทานเล่านะครับ ศึกษาที่ที่ผมใฝ่ฝันก็อยากได้ พระปิดตากรุวัดเครือวันนี่ครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี้อยากได้มาก ลองลงมาไม่ใช่ลองลงมาครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วก็ พระปิดตากรุวังนาคนี่นี่คือความฝันของผมเลยนะครับผมที่ผมอยากได้ใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครองมาห้อยคอนะครับผมแล้วผมก็ได้มาจริงๆนะครับแต่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันผม ไม่มีครับผมผมไม่ได้มาผมได้มาองค์นี้แหละนะครับผมได้มาจากปู่ฤาษีท่านเมตตาให้มา ก็ถือว่าฝันผมเป็นจริงครับผมผมไม่ปล่อยนะครับมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันได้เห็นพุทธศิลป์นะครับผมเห็นพุทธศิลป์เห็นความ อะไรเป็นธรรมชาติหรือว่าความสวยงามในยุคนั้นครับผมยุคนั้นสมัยนั้นนะครับผมอายุเป็นร้อยปีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับอายุไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีแน่นอนนะครับผมนี่ครับกุวังหน้านะครับพี่น้อง ได้เห็นความสวยงามนะครับผมเห็นการแปลสภาพหรือว่ากายภาพของ วัตถุมงคลในยุคนั้นมาถึงปัจจุบันนี้ การแปลสภาพจะเป็นแบบใดแบบไรนะครับผมให้เราดูแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นบุญตาครับผมที่ได้ศึกษา พวกเราได้สืบทอดได้ได้เห็นได้เป็นประจักษ์ตาว่า โอ้โห สิ่งที่ อะไรล่ะ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์หรือว่าเกจิคณาจารย์ท่านได้ ปลูกเสกไว้ ได้ ทำไว้ในยุคนั้นมาถึงเราในยุคนี้ถือว่าหาชมได้ยากนะครับผม หาชมได้ยากมากถือว่าเป็นบุญมากครับผมเป็นบุญวาสนามากนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพุทธศิลป์สวยงาม ด้านข้างก็จะมี ขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะมีการ ตัดนะครับผมคงจะใช้ตอกตัดนะครับเหมือนกับพระสมเด็จนะครับใช้ไม้ตอกนะครับผมไม้ตอกตัดตัดขอบข้างนะครับผม เห็นไหมครับเป็นเส้นๆนะครับผมเป็นเส้นเหมือนกับเส้นขนแมวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเป็นรอยตัดนะครับผมรอยตัดของตอกในยุคนั้นครับผม ก็คล้ายๆกับ สมเด็จแหละครับเห็นไหมครับ ตามร่องการตัดก็จะมีความเก่าความอะไรล่ะความเหี่ยว ความเหี่ยวแล้วก็มีมวลสารผุดขึ้นมาหรือว่างอกทับถมกันขึ้นมานะครับผม นะครับ บ่งบอกถึงว่าเก่าจริงนะครับพี่น้อง นี่ครับดูผงดูทองคำเปลวเห็นไหมครับ ทองคำเปลวมือลูบไม่ออกนะครับผมเอามือขูดขูดนี่ขูดแรงๆถึงจะออกนะครับนี่ครับ แต่ผมไม่อยากขูดนะครับผมเพราะว่าผมเสียดายของ ไม่อยากจะให้ชำรุดองค์นี้ผมห่วงมากนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกนิดผมจะไปเลี่ยมทองครับผมเลี่ยมทองห้อยคอเดี๋ยวนี้ทองคำแตะไม่ได้นะครับบาทละสี่หมื่นกว่าบาท ไม่ธรรมดาเห็นไหมครับนี่ก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับดูครับทองคำเปลวสิครับ นี่ครับทองคำเปลวในยุคนั้นนะครับผมจะไม่เปล่งปลั่งนะครับจะไม่สดนะครับพูดง่ายๆคือจะสีออกซีดๆเห็นไหมครับเพราะว่าผ่านการเวลามาโอ้โหนานนะครับผมยุคสมัยรัชกาลที่ห้ามั้งครับเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเหมือนกับเนื้อออกคล้ายๆกับสมเด็จนะครับผมสมเด็จสมเด็จองค์ดำเลยนะครับเห็นไหมครับปิดทองคำเปลว เห็นแล้ว ต้องสะอื้นนะครับผม <laughs> เพราะว่าที่สะอื้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหมวลสารจัดจ้านนะครับผมดูคมชัดจับจ้าน ดูเหี่ยวดูแห้งคาบความเหี่ยวนะครับผมตามร่องตามหลืบบ่งบอกให้ถึง บ่งบอกให้ว่าพระมีความ อะไรล่ะ <coughs> ขออภัยครับ บ่งบอกถึงพระมีการเวลามาผ่านการเวลามาเป็นร้อยร้อยปีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับขอบข้างก็จะเป็น หลุมเป็นบ่อเป็นรอยตัดนะครับผมบางจุดก็จะเป็นรอยงอกของเม็ดมวลสารผุดขึ้นมาก็มีนะครับ พระองค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับ นะครับสภาพสมบูรณ์มากไม่มีการ กระเทาะหรือว่าไม่มีการยุบนะครับผมแม้กระทั่งรอยยุบในแม่พิมพ์ยังไม่มีนะครับเห็นไหมครับมีแต่รอย ริ้วการตัดนะครับผมการตัดไม้ตอกนะครับผมในยุคก่อนต้องใช้ไม้ตอกตัด นะครับสมบูรณ์มากครับผม ดูขอบนะครับขอบข้างก็ไม่มีการบิ่นหรือว่าการกระเทาะต่างๆไม่มีนะครับ นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันไม่มีรอยกระเทาะเลย องค์นี้ไม่ขายนะครับไม่แบ่งปันให้ใครครับผมเพราะว่าผมมีองค์เดียวแล้วก็ หลวงปู่ฤาษีท่านเมตตาให้มานะครับมีแต่ผมจะ เลี่ยมกรอบทองห้อยคอนะครับผม <laughs> นะครับ สวยสดงดงามครับผม สมเด็จอ้อไม่ใช่สมเด็จ <laughs> พระปิดตากรุวังหน้านะครับโอ้โห เป็นบุญและหลายครับเป็นบุญและหลาย ครับ ได้ของดีมาก็เจ็บทีครับ สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงสมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จ กรุวังหน้าผมจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของศรัทธา channel ให้มีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไป นะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ